การดับกระแสไฟฟ้าในวันที่ 25 ได้ส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งเป็นย่านชุมชนและเป็นย่านที่มีผู้ประกอบการร้านค้าเป็นจำนวนมาก
ถ้าปิดไฟก็ เป็นความเย็นตู้เย็นน่ะ ความเย็นตู้แช่ไอติมมันก็จะบ่ค่อยแข็งตัวเจ้า ไอติมมันก็จะออกนิ่มๆอ่ะ แล้วก็เราก็เปิดไฟเปิดพัดลมหยังก็บ่ได้ประมาณนี้
กระทบค่ะเพราะว่าพี่ซื้อเด็กเข้ามาซื้อน้ำพี่เขาบางทีเขาก็ปั่นกันแล้วพี่ต้องใช้ไฟในการชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ชี้แจงเกี่ยวกับการดับกระแสไฟฟ้าในครั้งนี้
เรื่องประกาศดับกระแสไฟฟ้านะครับ ว่าไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยาเนี่ย จะทำการดับกระแสไฟฟ้าเพื่อปรับปรุงระบบจำหน่ายพร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าในระบบจำหน่ายแรงสูงแรงต่ำและมีความจำเป็นจะต้องทำการดับกระแสไฟฟ้าเพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่บางส่วนของตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ไฟในบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานเนี่ยจะบ่มีกระแสไฟฟ้าใช้ถ้าเป็นวันอังคารที่25มิถุนายนก็ระหว่างเวลา9โมงจนถึง11โมงเนาะ ต้องขออภัยในความบ่สะดวกสำหรับ คนที่ใช้กระแสไฟฟ้าในบริเวณพื้นที่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดับกระแสไฟฟ้า เพื่อปฏิบัติงานการดับกระแสไฟฟ้าเพื่อปฏิบัติงานเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของพนักงานการไฟฟ้าเนาะ
สำนักข่าว Freedom News รายงาน